ปิดกั้นการถ่ายเทความร้อนและป้องกันการระบายของเทอร์โมไคลน์ของมหาสมุทรอินเดียทวีปนี้ยังขับเคลื่อน มรสุมมหาสมุทรอินเดียซึ่งเป็นมรสุมที่แรงที่สุดในโลกทำให้เกิดความแปรปรวนตามฤดูกาลในกระแสน้ำในมหาสมุทรอย่างกว้างขวาง รวมถึงการกลับทิศของกระแสน้ำโซมาลีและกระแสมรสุมอินเดียเนื่องจากการไหลเวียนของกระแสน้ำแบบ Indian Ocean Walker จึงไม่มีลมตะวันออกตามแนวเส้นศูนย์สูตรอย่างต่อเนื่องกระแสน้ำขึ้นน้ำลงเกิดขึ้นใกล้กับบริเวณแอฟริกาตะวันออกและคาบสมุทรอาหรับในซีกโลกเหนือและทางตอนเหนือของลมค้าในซีกโลกใต้กระแสน้ำไหลผ่านอินโดนีเซียเป็นจุดเชื่อมต่อเส้น ศูนย์สูตรที่เป็นเอกลักษณ์กับมหาสมุทรแปซิฟิก สภาพภูมิอากาศทางตอนเหนือของเส้นศูนย์สูตรได้รับผลกระทบจากภูมิอากาศแบบมรสุมลมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงพัดตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเมษายนลมใต้และลมตะวันตกพัดแรงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมในทะเลอาหรับมรสุมที่รุนแรงนำพาฝนมาสู่อนุทวีปอินเดียในซีก